ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย นางจิตตมาศ กาญจนทัศน์ทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจิตตมาศ กาญจนทัศน์ทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอจัตุรัส ในงานพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น และได้จัดบูธแสดงอาชีพ ณ ศาลาวัดยานนาวาบ้านโนนจาน ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจิตตมาศ กาญจนทัศน์ทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส ได้มอบหมายให้ครูสกรระดับอำเภอจัตุรัส เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรหลักสูตร การเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท เพื่อเสริมสร้างประเทศไทยใสสะอาด ภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และมูลนิธิประเทศไทยใสสะอาด โดยมีนายรัฐวิทย์เสถียรรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานเปิด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจิตตมาศ กาญจนทัศน์ทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง เก้า แห่ง คณะกรรมการสสปชต เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมหลักที่สอง สสปชต ขับเคลื่อนหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียง และรับโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานภาคีเครือข่ายความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการสนับสนุน และขับเคลื่อนการสร้างพลเมืองคุณภาพ ให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอ ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทชัยภูมิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางจิตตมาศ กาญจนทัศน์ทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส ได้มอบหมายให้ข้าราชการครู ครูศูนย์การเรียนรู้และบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส ได้เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยมีกิจกรรมดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ ลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอจัตุรัสในช่วงเช้า พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมอำเภอจัตุรัส โดยมีนายเดช สนอคำ นายอำเภอจัตุรัสเป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยคณะกรรมการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจัตุรัส ได้จัดงานทำบุญครบรอบ สามสิบสอง ปี ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจัตุรัส ซึ่งมีกิจกรรมทางวิชาการ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักศึกษาสกรระดับอำเภอจัตุรัส กิจกรรมวิชาการของนักเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาชัยภูมิเขต สาม การประกวดเขียนเรียงความหัวข้อเรื่อง มหันตภัยของบุหรี่ไฟฟ้า การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง กิจกรรมพัฒนาอาชีพ การฝึกทำขนมโดนัทนมสด ขนมวาฟเฟิล และศิลปะลูกปัดประดิษฐ์ โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดชัยภูมิ ได้นำรถส่งเสริมการอ่าน เคลื่อนที่มาให้บริการกับประชาชน โดยมีนายเดช สนอคำ นายอำเภอจัตุรัสเป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิตรมาศ กาญจนทัตทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอจัตุรัส ได้จัดบูธกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การพิจารณาคัดเลือกนายอำเภอ ที่มีผลงานดีเด่นเป็นนายอำเภอแหวนเพชร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจัตุรัส ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีค่ะ